เริ่มก่อนเลยว่าหนึ่งถ้าดูประวัติศาสตร์ของสวของเราเนี่ยมันเป็นสวที่มาจากการแต่งตั้งตลอดมีแค่จะจำไม่ผิดอาจจะมีก่อนหน้านั้นเล็กน้อยรัฐธรรมนูญฉบับปี 40 โดดเด่นที่สุดที่ทั้งหมดมาจากการเลือกตั้ง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยในรัฐธรรมนูญฉบับปี
อาครับ
50 ก็กลายเป็นแต่งนั่งครึ่งเลือกตั้งครึ่ง
ครับ
เป็นครึ่งครึ่งนะครับรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 ของคุณมีชัยเนี่ยกลายเป็นว่า 1 มาจากการแต่งตั้งมี 2 ขยักนะครับขยักแรกก็คือมาจากการแต่งตั้งของผู้ทรงคุณวุฒิก็คือคสช.นั่นแหละฮะอย่าพูดให้หล่อนะส่วน part ที่2เนี่ยนะครับมันก็คือการเลือกกันเองโดยวิชาชีพทีนี้เขามีอุดมการณ์ของเขาอยู่เขามีกรอบแนวความคิดอยู่คือเขามีความรู้สึกว่าสสเนี่ยหรือรัฐบาลเนี่ยมันก็มาจากการเลือกตั้งแล้ว
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ที่เป็นสวเนี่ยมันควรจะเป็น ตัวแทนของคนที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิและไม่ควรที่จะถูกในความรู้สึกผมนะเขามองว่าไม่ควรจะถูกแปดเปื้อนด้วยการเมือง
ครับ
เพราะเขามองว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี 40 นำไปสู่สภาผัวเมียนู่นนี่นู่นนี่ของเขา
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าคนพวกนี้ต้องปราศจากการเมือง
ครับผม
ในกรอบวิธีคิดของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยออกแบบมาว่าให้กลุ่ม
อา
20 อาชีพ เลือกไขว้กันไปไขว้กันมาเนี่ยนะครับกลั่นกรองจนให้ได้สวซึ่งในความหมายของเขาคือว่า โทษนะครับเป็นตัวแทนประชาชนไม่ใช่ประชาชนเลือกนะแต่ประชาชนเดินไปสมัคร
ประชา ต้องสมัครอา
แล้วไม่มีสิ่งที่เราเรียกว่า input ในทางการเมืองแต่ก็มีงานวิจัยบอกว่าไอ้การเลือกกันเองเล็กๆแบบนี้แหละมันก็ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนและถึงสุดท้ายไปซื้อเอาที่หลังได้